ต้องเป็นสีเหลืองก่อนสีอ่อนก่อน
สีเหลืองเข้มเหรอ
อาใช่ๆเหลืองอะไรก่อนนั่นแหละ
เอ๊ะทำไมมันมีขีดขาวๆโอ้
เอาละ ตอนนี้มี2ดาวที่กำลังถูกรุกเรือนนั่นแหละดาวดวงนั้นแหละเสร็จพี่
นี่เหรอ
มีดาวสีเขียวกับดาว
สีม่วงเหรอ
ฉันไม่รู้ชื่ออะไรใช่แล้ว กำลังถูกแมลง
เอ๊ะ
รุกรานอยู่
ดาวนี้เหมือนค่อนข้าง บ้านเหมือนคล้ายๆ
Brings us one step closer to the full democratization of the known
บ้านเกิดของข้า เพราะงั้นข้าจะไปช่วยนี่ ก่อน
ต่อไปท่านก็เลือกได้เลยว่าท่านจะสร้างเองหรือว่าท่านจะไปจอยห้องคนอื่น
universe.
สร้างเองอยู่ตรงไหนวะ
ตรงที่ยังไม่มีใครมา
มันไม่มีเลยเนี่ย
กดลงไปได้เลยเนี่ย
This operation will fuel Liberty's future.
ใช่ แล้ว แล้วกดที่แมลง
Initiating FTL jump to
โอเค
the Meridia system.
ยานของเรากำลังจะจัมป์ไปใน3 2 1เดินทางข้ามกาลเวลา
ว้าว
โอเคเราจัมป์มาถึงตรงนี้แล้วใช่แล้ว
ยานของเราทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ล่ะ
FTL jump successful.
ว้าว
Hellpods primed.
วิทยาการของเราก้าวล้ำมากเลย
Mission coordinates locked.
แล้วข้าต้องไปเลือกตรงไหนต่ออ๋อข้าต้องไป อ๋อ นี่คือจุดจำตัวใช่ไหม
ไปจัมป์ได้เลย ใช่แล้ว
อ่า มานี่สิ เราจะได้ไปด้วยกัน
เอาล่ะพร้อมหรือยังศิษย์พี่
อ่าฮ่าจัดไป
24 Ranger ออกเดินทางใน3 2 1
แล้วเจอกันข้างล่าง
เอาล่ะท่านจะลงตรงไหนข้าแนะนำให้ท่านลงข้างนอกก่อนดีกว่านะบริเวณตรงนี้ ถ้าอยู่ในวงแดงนั่นข้าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
นะ อะไร
ตรงนี้
เอ๊ะข้าเป็นหัวหน้าเลือกไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วเรารู้สึก
<laughs> เอ๊ะเด็กกบนี่อยู่เฉยๆเนี่ย
โอเคท่านนำทางข้าได้เลยเอาล่ะตรงนี้จะเป็นหน้าจอการเลือกยุทธอุปกรณ์ของท่านในการลงมาสู้รบในครั้งนี้
งั้นข้าไม่พกอะไรไปเลยข้าจะไปมือเปล่า
ให้ทำให้ท่านพกอาวุธไปหน่อยนะ
<laughs> มันก็มีแค่นี้แหละ
โอเคข้าพร้อมแล้ว
มันก็ มีให้ข้าแค่สองอย่างเท่านั้นนะ
Hellpod launch initiated.
กระสุนจะถูกปล่อยใน3 2และ1ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Helldivers
โอ้ทำไมกระสวยของเจ้าเร็วเหลือเกินน่ะ โดดลงก่อนล่ะ
ข้าอัพมายังไงล่ะ
เอ้ยโทษทีข้าแสงแล้ว กำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ กำลังถึงพื้น
โอเคเราลงสู่ชั้นบรรยากาศของโลกใบนี้แล้วแนะนำให้ท่านกด
อ๋อ โอ้
แผนที่สำรวจก่อนว่ามีศัตรูอยู่ในรอบๆหรือเปล่า
ว้าว
หลังจากนั้นให้ทำการเรียกอาวุธ support ลงมา อาวุธ support จะลงมาใน12วินาที3 2และ 1
เรียกทำไมล่ะ support
ติดต่อไว้ก่อนเอาเป็นว่าอุ่นใจกว่านะเสร็จพี่
ก็ โอ้ อย่างนั้นเหรอ
โอเคดีมาก
มัน easy นะแกกดซิด4ตัวเท่านั้น
เอาล่ะต่อไปเราจะเป็นการสำรวจกัน
ข้ามีปัญหาเรื่อง control นั่นแหละ
ทุกที่จะ มีภารกิจรอบให้เราต้องค่อยๆไปสำรวจนะ อย่างอันนี้จะเป็นการเก็บตัวอย่างของ sample ถ้ามาลองเปิดดูสิ sample พวกนี้มีผลจำเป็นมากในการอัปเกรดยานของท่านนะ ถ้าเราไปเปิดมันได้
โอ้เราอัปเกรดยานได้งั้นเหรอว้าว
แต่จะเก็บมันออกมาด้วยนะแต่ข้าขอเตือนเลยว่าถ้าหากตายแล้วมันจะ drop ลงมานะจะต้องไปเก็บใหม่เอาละที่ต่อไปที่เราจะไป
ข้าสามารถกดแท็บได้ตลอดเวลา โอ้ข้างหน้านั้นมันมีสิ่งก่อสร้างเหมือนมนุษย์ทำไว้นะ โอ้ข้างหน้านี่มันไม่น่าไว้วางใจแฮะ
ระวังระเบิดนะ
ข้าคิดแล้วล่ะ <laughs> ข้าศึกษามาก่อนแล้ว
เอาเข้าจริงเราจะต้องไปทำการระเบิดรังของพวกศัตรูนะ
ซึ่งข้าแม่นมากเลย
เหมือนข้าจะเจอพวกมันแล้วล่ะ
ไหน
มันเห็นข้าแล้วถอยก่อนระวังถอยก่อนถอยก่อนระวังระวังระเบิดมาได้3
ลุย
2 1
ว้าว mission complete เลยล่ะ แล้วเราต้องไปไหนต่อ โอ้หลังมาน่ะ
เอาละเราต้องไปบวกกับมันก่อน คุ้มกันอยู่ข้าคุ้มกันอยู่ระวัง
โอ้ ไอ้พวกแมลงหน้าโง่
หากรังมันแตกมันจะเริ่ม spawn มาเรื่อยๆมองหน้ามองหลังคดีเสร็จพี่ โอ้มันออกไปอีกแล้ว
เราต้องไปปิดรังมันหรือเปล่า
รังของมันอยู่ในสีแดงๆแผนที่ กดแผนที่ดู มันจะเป็นขีดแดงๆอ่ะ
หีบแดงๆงั้นเหรอ
ข้าได้ปักเอาไว้แล้วใช่แล้ว นั่นคือรังของพวกมัน
ข้า
ระวังหลังด้วย
ไปเลย ไปเลยเดินหน้าไปข้าดูหลังให้
เอาละข้าถึงรังพวกมันแล้ว
ไหน มันคืออะไร
อยู่ในนี้นั่นเอง
ว้าว โอ้มีกระสุนดรอป
เก็บตัวอย่าง sample ได้เยอะสุด
เจ้าต้องระวัง
ที่
การเดินของเจ้าด้วย เอาละข้าต้อง reload ปืนพก เราต้องไปที่ไหน เราต้องไปรังต่อไปไหม
เหมือนว่าตรงนี้ ไม่รังน่าจะหมดแล้วพี่เพราะว่ามันเป็นเลเวลเริ่มต้นมันไม่เยอะเท่าไหร่
ล่ะ
ต่อไปเราก็ มันคืออะไร
รูปอะไรรูปไอ้นี่เหรอต่อไปต้องไปนี่ไหน
งั้นเรา
Extraction Zone เหรอ
Extension Zone ไปแล้วนะ เราต้องไปตรงนี้เป็นการขึ้นกระสวยอวกาศกลับ
กลับแล้วเหรอโอ้
ใช่เพราะว่า
ข้ามาทัวร์แค่แป๊บเดียวเองนะ
เวลเริ่มต้นมันของมันน้อยไง มันยังไม่ค่อยมีมอนเยอะเท่าไหร่ เอาละถ้ากระโดดลงไปเป็นไหม
โดด โดดยังไง
อย่างนี้ไงล่ะ
ว้า อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยท่านเป็น Helldiver ที่กล้าหาญมาก ใช่แล้วอ่ะ
ไอ้ตรงนู้นมันมีแสงวิบวับวิบวับด้วยสีเหลืองๆคืออะไร
เราไปตรวจสอบดูหน่อยดีกว่าน่าจะเป็นพวก sample
ด้านขวามีศัตรูแต่ว่า
โอ้ใช่ sample
ฝนมันตกนะ
เอาละเรามารับใช้กันเถอะ
โอ้ พื้นที่นี้ข้ามไม่ได้ แอม โอ้
อ๋อเป็นปืน Arc Power
กอดแสบอ่ะ ไหนมันคือเป็นอะไรอ่ะ เอาหมดแหละ ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้เจ้าปืนกระบอกใหญ่นั่น ข้าไม่ค่อยถนัด
ไปขึ้นยานอวกาศต่อไปกันเถอะ ภารกิจเราจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีแล้วโอ้วันนี้งานหมูแล้วเนี่ย
มากับข้านั้นไม่มีงานยาก
แต่เหมือนว่าพวกมันกำลังวิ่งสำรวจหาพวกเราอยู่นะ พวกแมลง
ในพายุฝนแห่งนี้หาเรายาก มันกลบกลิ่นแล้วได้ดี
โอ้มันหักเราแล้ว
โอ้แต่มันมองเห็นซะแล้วล่ะ
โอ้ท่านลองยิงโดนพลาดเลยนะ <laughs>
เอาละ เราคงต้อง รีบไปขึ้นยานแล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะ
ตรงนี้สินะ
ใช่แล้ว
ด้านขวาเหมือนจะมี
การท่านทำการกดออดิชั่นในการเรียกยานอวกาศมารับ
เดี๋ยวข้าจัดการให้
เอาละข้าคุ้มกันท่านอยู่
เรียบร้อย2 นาที confirm ของนาที
อาจจะเรียก ปืนมาคุ้มกันเราเอาละเราต้องคุ้มกันยานในการลงจอดของเรา มองหน้ามองหลังให้ดีล่ะศัตรูกำลังจะบุกเข้ามาแล้ว
ข้าไม่เห็นศัตรู
โอ้ย
ไอ้ปืนนี่มันใช้ยังไงเนี่ย
ทำทุกก้าวเลย เหมือนจะต้องกดชาร์จก่อนแล้วก็กดยิงใช่อย่างนั้นแหละ
ฮ่าฮ่า ข้านั้น เล่นกับเทคโนโลย
โอ้ลองี
โอ้ไม่ถนัดเลย อันนี้มันกว่า
เฮ้ยอย่า ขวามาขวามาขวามาซ้ายมาดูด้วย
รีโหลด1 นาทีรับทราบ
เฮ้ย
ถึงกำลังไว้ทุกคน เราจะได้กลับบ้านแล้ว
เข้มแข็งไว้เฮลเดเวอร์เราจะได้กลับบ้านไปด้วยกัน อาจจะไม่ทิ้งท่าน
โอ้ ไอพวกแมลงพวกนี้นี่ ไม่ใช่โง่เง่าจริงๆ
กระสุน
ยานของเราจะ เข้ามาถึงได้อีก30 วินาที
เอาระเบิดไปกิน แบก
10 วินาทียานกำลังเข้าท่า มาแล้ว พวกนี้ยังกระเห็บ ว้าว เอาละ
ข้าจัดที่ไข่ใหญ่ให้ระวังด้วย
ยานของเรามาแล้ว เออ
อ่ะ <laughs>
ระวัง ถ้าเจออ้อ
เรียกข้าลงมาด้วยเถอะพี่
มันคืออันไหนอะ SOS เหรอหรือว่าอะไร
อ่าไม่อันแรกเห็นแล้วรูปบวกอ่ะบวกสีเหลืองเห็นไหม
อ๋อลูกหมวกเหรอ
อ่าใช่ โอเคได้เป็นการเรียกกองกำลังเสริมลงมา
ข้ากำลังต้านไว้ให้ รีบลงมา
มาแล้ว
เราต้องไปแล้ว
ข้าเก็บ sample แป๊บนึง เอามาแล้วเดี๋ยวพี่
มาหรือยัง
มาแล้ว เอาของขวัญให้มันด้วยไปกันเถอะ
โอ้เรากลับมาถึงอย่างปลอดภัย ก็ easy อ่ะ พอค่าซิกมาแล้วมันก็เป็น
เล่น
easy
ต้องเล่นไปก่อนมันถึงจะขึ้นระดับให้
อ๋อ medium มันไม่โชว์นะ แต่ถ้า easy นะมีเยอะแยะไปหมดเลย
อ่ะ ไต่ระดับความยาก
Mission coordinates locked.
เอาละข้าได้เลือกแล้ว
Hellpods primed.
โอเค เดี๋ยวตัวเดินทาง
เอาละ เรากำลังจะไปกอบกู้ดวงดาวดวงต่อไป
Engaging orbital thrusters.
แล้วเจอกัน
พร้อมหรือยัง
ข้าพร้อมแล้ว โอ้โหเสียงเพลงแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ
Synchronized.
ปลุกความฮึกเหิม
โอ้เรามีถึง2ที่เลยเหรอ ที่เราต้องไปทำลาย
แต่เราต้องไปทำลายรังไข่ของมันสองที่เนี่ย
โอ้แต่
วิธีการกดดูว่าพื้นที่ตรงไหนปลอดภัยก็เห็นไหมเวลาเลื่อนดูมันจะขึ้นบอกอยู่ว่า
โอ้
เป็นยังไง ยิ่งพื้นที่สีแดงก็แสดงว่า
เอา danger
พื้นที่อันตราย
danger danger enemy อ๋อแล้วการระบาดสีขาวเฉยๆได้คืออะไร
กากบาทนั้นลงไม่ได้เหมือนแบบเป็นภูเขาเป็นอะไรเงี้ยมันไม่สามารถลงจอดได้
อ๋อ เอาละเราจะทำการระเบิดรังไข่แรกใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าสู่ ตัวนู้นเพื่อเราจะได้กลับบ้านได้เลย ถ้าต้องเลือกแกดเจ็ต สปาย ถ้าพร้อมแล้ว โอ้เจ้ามีอะไรรูปเครื่องบินด้วยมันคืออะไรเนี่ย เครื่องบินทิ้งระเบิดเหรอ
Hellpod launch initiated.
ใช่แล้วหน่วยสนับสนุนทางอากาศเนี่ย
เมื่อไหร่ข้าจะได้เข้าสู่สายของเทคนิเชียนเนี่ย
ถ้าเราเก็บเวลไปเรื่อยๆนะ
ข้ามาเพื่อสิ่งนี้เท่านั้น ไม่ว่าใครต้องการข้าข้าจะเป็นเทคนิชเชียนให้ เอาละเรากำลังเข้าสู่พื้น เอาละลงถึงพื้นอย่างปลอดภัย
เอาละ แนะนำให้เรียกอุปกรณ์ support ลงมาก่อนเพื่อความปลอดภัย เหมือนเราจะลงมาทางกลางดงเข้ามาเลยเนี่ย
ไม่มีปัญหา เราต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ คือความตื่นเต้นไงล่ะ โอ้ยข้ามีปัญหากับ ปุ่มมากๆ เอาละพวกมันกำลัง จะเข้าใกล้เรา มันมาแล้ว
นี่ดูเดี๋ยวแล้ว
หัวกระจุย เอาเลย
มาเลยแปะ
เอาละมันมีพวกแมลง ที่สามารถ ปล่อยพิษได้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ตัวใหญ่มาก
ระเบิดลังซะ
อ๋อนั่นคือรังอย่างนั้นเหรอโอ้ใครอยากรู้มากเลยว่าหน้าตารังมันเป็นยังไง
ใช่แล้ว reload กระสุนอยู่ระวังด้วยมันมาแล้ว โอเครังแรกตายไปต่อไป
อันนี้
ไปรังใหญ่กันเถอะ
อ่ะ นิด เฮ้ยคิดว่าจบแล้วสิ
ยังไปต่อไปต่อ อ๋อเราเจอแล้วรังไข่มัน
อันนี้เสียงบางคนร้อง
ระวังหลังระวังหลัง
ว่าเข้าหลัง เราต้องระวัง เอาละ ข้าได้ยินแต่เสียงแมลงแต่ข้าไม่รู้มันอยู่ทางไหน โอ้โหตัวมีเกาะอีกแล้ว เราต้องยิงลูกๆกระจอกมันก่อน
ไประวังระวังถอยถอยถอยจะเรียกระเบิดออกมาแล้วระวังด้วย V2
ถ้าโดนสโลว์น่ะ
V2
ขามขาด
โอเค
การไปเลย
ถอยมา ปากกระดานหน้าเข้ามา
มาเลยไอ้พวกแมลง เราต้องไปต่อ
เหมือนว่าเราต้องทำลายรังตรงนี้มันนะรังมันยังอยู่เลย
อยู่ตรงไหน
โอ้แล้วไง เจอรังมันแล้ว
อ๋อแดงๆนั่นใช่ไหม
ใช่แล้ว โยนระเบิดเข้าไปแล้วระวังด้วยแอสคอร์ตกำลังมา
แถมอีกหนึ่งลูก ไปไหวให้แจ้งค่ะข้าอยู่รอบนอก
สวยงามมาก เอาละข้าจะไปทำลายรังไข่ของมัน
โอ้พวกมันแห่กันมาบ้านเลย เอาละพวกมันมีปีกบินได้
มาเลยไอ้พวกหมูหมา มาเลย <laughs> เอา
งั้นข้าจะเฝ้าหลังให้แล้วกันนะ
โอ้ย นืดนืดระวังด้วยพลทหาร
ข้าระวังอยู่
สวย
Hell the world never die เอาละเราต้องไป ตรงนี้เราโอ้ตรงนี้เรายังไม่เคลียร์อีกเหรอเนี่ย ขาดตรงไหนวะ
ต้องยิงไข่มันให้หมดก่อนไข่มัน เห็นไหมไข่เหลืองๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ฉันไม่เห็นไข่เหลืองๆเลยฉันเห็นแต่ไข่แดง
นี่ไงเห็นไหมก็เห็นไหมแดงๆนี่แหละ
ๆฮ่าฮ่า
เผา เอาให้หมด โอ้ยตาย ตายชะมัดไอ้พวกนี้
โอ้ไอ้ตายสิ มันเป็นปืนที่เหมือนจะมีประโยชน์ อ๋อมันคืออันนี้
ใช่ใช่ใช่ทำลายไข่มัน
อ่ะอันนี้ง่ายกว่าไหมน้อง
สวยงาม
แค่บอกพี่สิเถอะเอ้ยให้ใช้อันนี้
ระวังด้วย
หมดไหมไม่หมดอีก
สวยงาม
เรียบร้อย เอาละพวกมันแห่กันมาแล้วเราต้องไปต่อ โอ้ค่ะโอ้ยิงติดศพด้วยโอ้โหเกมแม่งทำมาดี
ไปแล้ว
เอาละข้าจะ
โอ้แมลงเต็มเลย
ทำการ ใช้ยุทธ
เฮ้ย air support
อุปกรณ์ เอาทำไมข้าเรียกมาแล้วไม่มาล่ะ
ระวังถอยมาถอยมาข้าโยนระเบิด air support ไปแล้วถอยมาเร็ว
ข้าไม่ยอมตายด้วยยุทธอุปกรณ์แบบนี้หรอก
ข้ากำลังเผามัน ไป
ออกมาเลย เอาละ ดันเข้าไปอาจจะไปปิด
เข้ามาเลย
หลุม โอ้ข้าเบื่อกับดักไอ้พวกนี้มาก ปาระเบิดไปแล้ว หมดหรือยัง
หมดหรือยัง
ยังไม่สำเร็จเราต้องจัดการอีก
อยู่ข้างบนหรือเปล่าครับอยู่ข้างบนเลย
ข้าคิดว่าไอ้แดงๆอันนี้นะ
มีไหมล่ะ อ้า
ข้าโดน
ให้ตายเลย
เดี๋ยวเจ้าเป็นอะไร
ข้าเผาตัวเอง <laughs>
ไม่ต้องห่วง มือข้าไวมาก
เออ
ส่งมาก่อน
มาแล้ว
เอาละเราต้องกลับแล้ว
ไปกันเถอะ
เรามาเที่ยวที่นี่นานเกินไปแล้ว เราต้องกลับเดี๋ยวนี้
โอ้แมลงหน้าโง่มันกำลังมา
เตรียมพร้อมตั้งรับ เอาละข้าจะทำการเรียกให้ <laughs> เรียบร้อย2 นาที เดี๋ยวตัวรับมือ
ระวังแนวรับไปแล้ว
เอาละ มันไม่มีที่ยืนในเท่เลยวะ แย่จัง
<laughs> บนหินนี่ไงล่ะ
ฮ่า ฮ่า มาเลยไอ้พวกแมลง
เยี่ยม ยูฮู <laughs>
<laughs> เออชอบตรงนี้ว่ะไม่มีอีโมให้เล่น
โอ้มันกำลังออกจากรูมากัน
โอ้ มีความสามารถระดับ วัดกันสินะปืนเหล่านี้
มาแล้ว ข้าดูแนวหลังให้อยู่
ดูด้านหน้าให้ เข้ามาเลยไอ้พวกหน้าโง่1 นาทีตึงกำลัง
โอ้ให้ข้าโดนอะไรเดี๋ยวให้ตายเถอะ
ตัวระเบิดหรือเปล่า เอาระเบิดไปกิน มันดันเข้ามาเยอะเหลือเกิน โอ้ปืนเองนี่แม่งเล่นลำบากเหมือนกันนะไอ้ลูกซองอ่ะ
ลำบากไหม
มันคล้ายๆเหมือนลูกซองอ่ะแต่ว่า
แมลงมากเลยนะ
แต่มันแรงนัดหนึ่งแม่ง ร่วงเลย
ปืนติดเมตานะปืน
พี่ว่านั้นอนาคตแม่งน่าจะต้องมีมอดปืนแน่ๆ
มัดปืนอีกแล้วเหรอ
อาจจะมีแบบ first person ด้วย ดูทรงแล้ว
เข้าท่าดี
เราคงไม่เล่นแก first person หรอกมันไม่อิน
ใช่แล้ว
Pelican 1, I have visual on the extraction zone.
ไอ้พวกแมลงหน้าโง่มาเลย
เอาละ
This is Pelican 1, preparing for touchdown.
ไหนแมลงมาทางไหน น่ามีแล้วนะ เอาละข้าแจกของขวัญไว้ให้พวกมันแล้วเรากลับกันเถอะ
Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds.
ไปแล้วไปด้วย
Pelican 1 beginning ascent.
Victory was never in doubt.